สนับสนุนรายการโดย เจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรัง การันตีคุณภาพกว่า 30 ปี มีหลากหลายเมนูทั้งหมูฝอย หมูสวรรค์ หมูแผ่น หมูเค็ม ทานคู่กับข้าวเหนียวนุ่มๆ อร่อยได้สุขภาพ ต้องเจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรัง หน้าร้านย่านประชานิเวศ 3 กระทรวงสาธารณสุข สนใจติดต่อ 0626142951 และ 0619949323 Facebook เจ๊หง หมูฝอยสูตรเมืองตรังประชานิเวศ 3
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน
สวัสดีครับพี่เนตร
เอออย่างนี้แจ่มแจ๋วเลยน้องหยก
โอเคครับ
<laughs> เอาเรามาเริ่มกันใหม่กับเรื่องนี้โอเค
เรื่องใหม่ๆเนาะ ก็คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของลูกค้าที่มาซื้อขาหมูหน้าร้าน
เชิญฮะ อืม
ก็คือว่าบ้านนางจะถัดจากบ้านหยกอะไปสองซอย แล้วคราวนี้นางรู้สึกว่านางเสียค่า GP เยอะนะว่าเอองั้นฉันเดินมาแล้วกันเสร็จปุ๊บนางก็บอกว่าเอ้ยพี่เคยไปเล่าในรายการในพวกนี้ป่ะเขาบอกเออเคยเล่าแต่ช่วงหลังๆพี่ไม่ค่อยได้เล่าเขาบอกว่าเอองั้นฝากเรื่อง นางก็บอกว่าเนี่ยคือเรื่องอ่ะมันย้อนไปประมาณ10กว่าปีได้ประมาณปี2012อ่ะโดยประมาณนะพี่
อืม
คราวนี้นางก็บอกว่าคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงยุคปลายของพวกร้านเช่าหนังสือ พวกเนี้ยเช่าหนังสือนวนิยายเช่าหนังสือการ์ตูนอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
เสร็จปุ๊บนางก็บอกว่าคือช่วงนั้นน่ะนางทำงานอยู่จัด ฝ่ายจัดซื้อของบริษัทบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทเล็กอะครับที่กำลังจะขยาย
ครับ
แล้วด้วยความที่แบบว่าแผนกงานของนางอะ ฝ่ายจัดซื้อนางมีกันสองคน มีเพื่อนนางกับตัวนางแล้วคือตัวนางอะก็ขึ้นตรงกับทาง GM ซึ่ง GM เนี่ยก็คือว่าเป็นทั้งเป็นนางก็เป็นทั้งเลขาด้วยเป็นจัดซื้อด้วยแล้ว GM น่ะดูแลทุกแผนกเลย คราวเนี้ยด้วยความที่แบบว่า ตัวของแอนอ่ะเป็นคนที่ปฏิเสธคนไม่เป็นหนึ่งสองคือ ด้วยสไตล์อ่ะถ้าเกิดว่าเทียบกับเพื่อนร่วมงานในแผนกเดียวกันเทียบกับน้องมาริสาจะเหมือนว่าคนคนละ feel อ่ะคนละบุคลิกกันอ่ะ
อืม
มาริสามาแบบว่าสาวเปรี้ยวเลยสวยใสเลย แอนเนี่ยคือจะเป็นแบบว่าสาวเชิมแบบว่าใส่แว่นหนาๆผมหน้ามาคือว่าเด็กเนิร์ดเลยอะแล้วคราวนี้ทุกคนเขาจะบอกว่าเหมือนไม่ค่อยเห็นหัวแอนเท่าไหร่อ่ะ
อืม
คือบางทีอ้าวมึงยังอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีถามมาถามถามไม่แคร์ความรู้สึกอ้าวมึงยังทำงานอยู่ที่นี่เหรอกูทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนที่แบบว่าไม่
อ่า
ไม่มีตัวตนอยู่ในออฟฟิศอาจจะนึกขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคือว่าเอ้าอ่ะเดี๋ยวแกช่วยทำฉันทำงานนะบางทีโยนงานมาให้อย่างเงี้ย
อืม
ไอแอนมันก็เป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นก็ทำทำทำนางอยู่ที่นี่ได้ประมาณ5-6 ปีพี่เนตร
ครับ
คือตอนนั้นอ่ะนางก็รู้สึกว่าในเมื่อ คนมันไม่เอาฉันอะสังคมที่ทำงานมันไม่เอาฉันอะ ก็อยู่ได้ถ้าให้ย้ายงาน เดี๋ยวที่ไหนมันจะให้เงินเดือนขนาดนี้วะกูก็ทนทำไปอ่ะก็ได้อยู่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สนใจเรื่องคนนะก็ถือว่ากูก็ทำไปนางก็เลยเริ่มหันสร้างโลกอีกใบหนึ่งด้วยการที่ว่าหันเข้านวนิยาย
อืม อืม
ก็ว่าจะเช่าพวกหนังสืออะไรพวกนี้มานั่งอ่านเรื่อยๆเพราะว่าปุ๊บก็อ่านว่างปุ๊บก็อ่านกินข้าวก็อ่านกินข้าวก็กินคนเดียวก็นั่งอ่านนางก็ยังไม่ค่อยสนใจไม่แคร์ใคร
ครับ
คราวนี้วันหนึ่ง มันเหมือนเป็นวันหยุดยาวคราวนี้มาริสาขอหยุดวันนักขัตฤกษ์เลยหยุดยาวบวกพักร้อนไปด้วยอ่ะตีไปอาทิตย์หนึ่ง
อืม
คราวนี้ manager ก็โอเคอนุมัติแต่พอมาริสาเริ่มกลับมาไอแอนเข้าไปพี่หนูขอลาหยุดได้ไหมคะ
ครับ
หนูไม่ได้กลับมา ไปกล่าวแต่ในทางกลับกัน manager แอน มึงหยุดอาทิตย์นึงเลยเหรอแล้วใครจะช่วยพี่ทำงานนะ แอนบอกว่าคือพี่ไหวหนูขอเถอะ อาทิตย์หนูอะตั้งแต่หนูทำงานที่เนี่ยหนูไม่เคยแบบว่าขออะไรพี่เลยนะหนูขอพักยาวๆสักทีเถอะหนูไม่ไหวแล้วจริงๆหนูขอเถอะแล้วบอกคือพี่ก็จะแบบว่า manager เขาก็จะต่อรองกับไอ้เจ้าแอนอะ
อืม
3 วันได้ไหมล่ะ4 วันได้ไหมล่ะแอนยังไงแอนบอกว่าคือครั้งเนี้ยคือมันกั้นใจเลยบอกว่ากูไม่ยอมแล้วว่า กูขอ7 วันอะยังไงฉันต้อง7 วันอะพี่หนูแทบจะไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดเลยนะหนูขอเถอะจนแบบว่า
เออ
manager ว่า แต่ก็คือก็รีบกลับมาทำงานให้พี่นะเว้ย ไอแอนก็ค่ะพอมันรู้ว่าจะอนุมัติเสร็จปุ๊บอะไอแอนขนหนังสือไปเลยนะพี่เนตร
อืม
แล้วปิดการติดต่อทุกอย่างเลยไปถึงคือแบบว่าพักแบบพักยาวเลยนอนอ่านหนังสือทั้งวี่ทั้งวันไม่ทำอะไรเลยนะ7 วันเต็มอยู่แต่บ้าน
ครับ
พอกลับมาทำงานนะมันเหมือน feel คนกำลังแบบว่าเฮ้ยฉันพักมาเต็มที่แล้วก็บอกว่าเหมือนร่างกายปรับไม่ทันอ่ะพอเดินก้าวที่ทำงานพี่เนตรงานเนี่ยกองแบบเต็มโต๊ะไอแอนเลยอ่ะ
อืม
ไอแอนบอกกูตายแล้วกูทำไงวะคือต้องจูนสติแบบว่ากลับมาทำงานแล้วอะระหว่างที่ไอแอนมันทำไปอ่ะคงของฟงของฝากอะยังไม่ได้แจกเพื่อนร่วมงานยังไม่ได้อะไรเลยนะมัวแต่ทำงานเคลียร์งานบนโต๊ะอะ ไอ้มาริสาทำอะไรคือมีหน้าที่อย่างเดียวคือยกเอกสารที่แอนทำเสร็จอะเอาเข้าไปในห้องพี่ไหวอย่างเดียว
อืมอืม
แล้วบอกว่ารับสายรับโทรศัพท์อะไรพวกนี้จนกระทั่งว่ามันเริ่มหมดวัน 4:30เนี่ยเตรียมสแกนนิ้วกลับได้เลย เสร็จปุ๊บไอแอนก็บอกว่าโอเคแต่งน่งแต่งหน้าเฮ้ยกูเตรียมกลับบ้านเลยเนาะ พอกำลังเก็บกระเป๋าเสร็จปุ๊บ สาหันมาแอนเพื่อนรัก ไอแอนเริ่มขนลุกแล้วก็คำว่าแอนเพื่อนรักอ่ะ
อืม
บอก อะไรเหรอสาก็ แก อินวอยมันผิดอ่ะคราวเนี้ย อีกบริษัทหนึ่งเขาบอกเขารอนายเขาเต้นอ่ะมึงรอกูรอเป็นเพื่อนกูหน่อยดิแป๊บหนึ่ง
อา
อีแอนก็ ก็ได้เดี๋ยวแอนนั่งอ่านหนังสือเป็นเพื่อนก็ได้
ครับ
ระหว่างนั้นอ่ะ 4:30ไปละ 4:30เนี่ยเริ่มเลิกงาน ก็นั่งรอไอ้มานิสาก็โทรไอ้แอนก็โทรเพื่อที่จะตามแค่อินวอยใบเดียวอ่ะ
อืม
เขาบอกว่ารอแป๊บนึงนะน้องรอแป๊บนึงนะน้องจนแบบว่ากระทั่ง 5:30ไอ้มาริสามันเริ่มแบบลุกลี้ลุกลนตั้งแต่ 5:00 5:15แล้วอ่ะจนกระทั่ง 5:30หันมาแอนกูหิวขนมอ่ะกูหิวข้าวอ่ะมึงกินอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวกูลงไปซื้อกาแฟเบเกอรี่มา ไอ้แอนก็ อะไรก็ได้มึงกินกาแฟเหมือนเดิมเนาะอีสาก็เก็บเลยเก็บของแล้วก็เดินพุบหายลงไปเลย
อืม
ไอ้แอนก็นิ่ง แล้วสติเพิ่งจะมา อ้าวอีสามึงรู้ด้วยหรอว่ากูกินกาแฟอะไรอีเหมือนเดิมของกูเนี่ยที่มึงถามว่ากาแฟเหมือนเดิมไหมอะ แบบไอแอนก็เริ่มนิ่งไปละสักพักหนึ่งพี่ไหว แอนเข้ามาหาพี่หน่อยก็แอนก็ค่ะพี่ไหวก็แอนรบกวนเอากาแฟให้พี่แก้วหนึ่ง แอนก็พี่คะแต่ว่า coffee shop ข้างล่างครัวข้างล่างมันปิดแล้วนะคะเดี๋ยว แม่บ้านเขาจะว่าเอาหรือเปล่าไม่เป็นไรพี่ทำงานอยู่ดึกพี่ลงไปชงประจำเดี๋ยวแม่บ้านรอบเช้ามันจัดการให้ แอนก็ค่ะแล้วก็ พี่ไหวแต่ว่าไอ้สามันไปได้สักพักนึงแล้วนะมันยังไม่กลับมาเลยนี่หนูรองานเป็นเพื่อนมานะ พี่ไหวตอบมาว่าอ๋อไอ้แอนไอ้สา มันโทรมาหาพี่แล้วแอนมันบอกว่ามันติดธุระมันบอกว่าเดี๋ยวงานเนี้ยเดี๋ยวแอนรอรับให้มันเอง
อ๋อ
ไอแอนแบบอ้าวกูโดนเพื่อนจกตาละหนึ่ง
อืมอืม
อีกแล้วเหรอคือแบบ ไอแอนก็แบบ ค่ะเดี๋ยวได้แต่กัดฟันแล้วก็ค่ะเดี๋ยวจะแอนจัดการให้ค่ะนางก็ลงไปข้างล่าง ระหว่างนั้นนางก็กาแฟ2ช้อน Coffee-mate ช้อนหนึ่งน้ำตาลช้อนหนึ่งรอน้ำเดือดน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเทนางก็คนคนเคเลเคเลเคเลเคของนางไป สักพักอ่ะนางเริ่มหันซ้ายหันขวาพี่เนตร แล้วนางถอดรองเท้าอ่ะเอาส้นรองเท้าอ่ะคนในกาแฟอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
คือณตอนนั้นอ่ะหยกเข้าใจ feel นางนะว่า มึง 5-6 ปีอ่ะมึงคงจะแบบว่า มึงคงทำได้แค่นี้จริงๆอ่ะเพราะ เหมือนหัวหน้าก็คงจะไม่ช่วยมึงอ่ะคงจะมองผ่านในสิ่งที่แบบว่าที่มึงโดนอ่ะมึงคงไม่มีอะไรที่แบบว่าจะระบายออกแล้วมึงคงทำได้แค่เนี้ยแล้วแอนบอกว่าเออใช่พี่โด แล้วบอกมันบอกว่ามันก็ทำบ่อยนะไม่ใช่มันทำไม่บ่อยแล้วคือว่ามันก็ทำอย่างระวังตัวแต่วันนั้นน่ะ วันที่มันคิดว่าน่าจะปลอดภัยสุดเพราะมันไม่มีคนเลยมันรอแค่รปภ.มารับกะตอนช่วงเย็น แต่อยู่ๆอะระหว่างที่มันคนอยู่อะแล้วจังหวะที่มันจะยกรองเท้าเก็บอะ มันดังแชะอย่างเงี้ย มันเหมือนชัด
อืม ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเสียงชัตเตอร์จากไอเนี้ยกล้องมือถืออะ
เออ
ไอแอนก็เริ่มหันควับไปพอมันหันควับไปมันเห็นแค่เงาอะแล้วก็เสียงอะวิ่ง ขึ้นบันไดไปอะ
อืม
ไอแอนก็ตกใจแล้วบอกเฮ้ยสาหรือเปล่าวะหรืออีสามันกลับมาเจอปะ อะไรอย่างเงี้ยไอแอนก็เลยรีบขึ้นพอมันรีบขึ้นไปพี่เนตร แล้วคราวเนี้ยมัน6 โมงกว่าแล้วอะด้วยความที่ออฟฟิศอะแล้วมันเหลือแค่แผนกของไอแอนอะเปิดไฟแค่บริเวณแค่โต๊ะไอแอนกับหน้าห้องของพี่ไหวอะ
อืม
แล้วนอกนั้นอะมันมืดหมดเลยอะพี่เนตร มันก็สลัวสลัวนะไอแอนก็ค่อยเดินมาแล้วมันเงียบไงมันเดินมาเสร็จปุ๊บ จนถึงหน้าห้องพี่ไหวมันก็เคาะ พี่ไหวคะกาแฟได้แล้วค่ะเงียบแต่คือห้องพี่ไหวมันเป็นห้องกระจกแล้วก็มีมูลีมันก็ยังเห็นว่าพี่ไหวกำลังคีย์คอมอยู่มันก็ยังเป็นเสียงแป้นพิมพ์แก๊กแก๊กอยู่แล้วก็เป็นแสงไฟอ่ะ สาดเข้าไปสาดแสงหน้าจอสาดเข้าไปมันก็ยังเห็นอยู่ว่ามันพี่ไหวอ่ะ มันก็พยายามเรียกพี่ไหวคะกาแฟได้แล้วค่ะเงียบจนรอบที่สามกาแฟได้แล้วค่ะแล้วก็มีเสียงตอบกลับมาเข้ามาได้ไอแอนก็ถึงผลักเข้าไปแต่พอมันผลักเข้าไปรอบเนี้ย มันบอกมันไม่เหมือนรอบแรกที่เข้าไปหาพี่ไหว
อา
มันบอกว่ามันได้กลิ่นสาบ
ครับ
กลิ่นสาบเหมือนกลิ่นสาบพวกหนูตายอย่างเงี้ย
อืม
เออ มันก็แบบพยายามหามันก็ฟุดฟิตฟุดฟิตแต่พอมันเอากาแฟไปวางอะปรากฏว่าคือ พนัก ไอ้เก้าอี้อ่ะมันดันหันพนักเข้าหาพนักหลังอ่ะพนักอิงหลังอ่ะหันเข้าหาหน้าจอก็เหมือนพี่ไหวหันนั่งหันหลังอ่ะ ไอ้แอนก็เอ้า แต่ว่ากูยังเห็นเขานั่งคีย์อยู่เลยนะ
อืม
แล้วไอ้แอนก็บอกว่าพี่ไหวคะกาแฟได้แล้วค่ะเงียบ พี่ไหวคะกาแฟได้แล้วค่ะเงียบไอ้แอนก็เลยเดินอ้อมไปดูเฮ้ยพี่ไหวไม่นั่งอยู่บนโต๊ะอะไม่ได้นั่งอยู่ที่เก้าอี้อ่ะไม่ได้อยู่ในห้องไอ้แอนก็เริ่มอะไรวะ
อืม
ทุกกูตาฝาดวะไอ้แอน มันก็ยังคิดเล่นๆนะกูโง่ขนาดเนี้ยผีคงไม่หลอกกูหรอกคือคิดเล่นๆของนางอ่ะ
อา
นางก็เลยค่อยๆเดินออกจากห้องพอเดินออกจากห้องเสร็จปุ๊บปิดประตูพอหันจังหวะหันมาที่โต๊ะตัวเองอ่ะ พี่ไหวยืนอยู่ที่โต๊ะของนาง
อืม
แล้วก็ยืนคือแบบว่ายืนแบบหน้าเขียวตาเขียวแบบหน้ายักษ์ใส่เลยนะ
อืม อาๆ
แล้วก็คือเท้าเอวแล้วก็ชี้ด่าไอ้แอนเลยไอ้แอนมึงทำอย่างนี้ได้ไงกูพี่มึงนะกูหัวหน้างานมึงนะมึงทำอย่างนี้ได้ไงนี่มึงทำมานานแล้วหรือยังมึงโกรธอะไรกูหรอมึงเกลียดเว้ยไอ้แอนกูบอก อะไรวะอะไรวะแบบตั้งสติเสร็จปุ๊บ นางก็จะแบบว่าคือโลกอ่ะก็ไม่ค่ะพี่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ตั้งใจทำหนู จนแบบว่าคือด่าจนแบบว่าไอ้แอนเริ่มแบบว่ามันเริ่มเครียดมันเริ่มกดดันอ่ะมันเริ่มเงียบไม่มีการโต้ตอบแล้วแอนกำหมัดแล้วเงียบสักพักหนึ่งมันระเบิดพรวดขึ้นมาเลยก็เพราะมึงนั่นแหละชี้หน้าด่าพี่ไหวกลับมึงนั่นแหละมึงดูแลลูกน้องไม่ดีมึงอ่ะรักลูกน้องไม่เท่ากัน
อืม อืม
มึงอ่ะเข้าข้างแต่อีมาที่สามเนี่ยอะไรอะไรก็โยนให้กูด่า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  แทนที่พี่ไหวจะสวนกลับให้แรงขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นพี่ไหวอ่ะนิ่งกลับ
อืม
แล้วก็ เอามือจับไหล่แอน โอเคแอนพี่เข้าใจละพี่ขอโทษแล้วนางก็เดินเข้าห้องของนางไปด้วยจังหวะที่แอนกำลังขึ้นขนาดนั้นอะ แล้วพอโดนแบบเหมือนโดนกระชาก feel อีกฝ่ายนึงไม่โต้ตอบอะไอ้แอนมันก็อึ้งไปสักพักหนึ่งคือเหมือนสติมาปัญญาเกิดอะพี่เนตร
อืม
กูว่ากูต้องกล้องอับเปหิตัวเองแล้วว่ากูด่า manager ขนาดเนี้ยเขาไม่น่าจะเอากูไว้อะพรุ่งนี้กูไม่น่าจะได้ทำงานอะ
อืม
นางก็เหมือนรู้ตัวนางก็เดินไปเอากล่องนะแล้วค่อยๆเก็บของบนโต๊ะนางอะออก ในระหว่างที่นางเก็บของมันก็ดังแก๊บแก๊บแก๊บแต่คราวนี้ระหว่างที่เก็บไปอะ ไอเสียงจังหวะนั้นอะมันเหมือนเป็นคอมจังหวะ ไอ้แอนก็ไม่ใช่เสียงของกูแล้วที่กูกำลังเก็บของวางของในกล่อง
เออเออ
แต่มันดังแก๊กแล้วมันเหมือนของตกอะแก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยไอ้แอนก็เริ่มหันซ้ายหันขวาที่แผนกตัวเอง ไม่มี
ครับ
คราวนี้สิ่งที่มันต้องมีคือถ้าไม่ใช่ที่ของเราอะ มันก็ต้องเป็นที่ที่อยู่ในห้อง
อืม
ไอ้แอนก็เลยแบบว่า ยังเดินเข้าไปแบบว่าที่หน้าห้องพี่ไหวแล้วก็เคาะพี่ไหวเป็นไรหรือเปล่าคะ คราวนี้มันเสียงมันดันขึ้นและไอ้แอนพยายามที่จะดันประตูเข้าไปพี่เน่
ครับ
มันดันประตูไม่เข้ามันเหมือนว่ามีอะไรที่แบบว่าดันดันดันยื้อกับมันไว้อยู่อะ
เออๆมีอะไรขวางอยู่เออๆๆ
ไอ้แอนมันก็พยายามดันดันดันอยู่นะระหว่างที่ดันอะประตูมันก็เผยอออกใช่ไหมมันก็ได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นอีกดังขึ้นอีก ไอ้แอนก็บอกพี่ไหวเป็นไรปะคะจนกระทั่งมันกระแทกตัวเองเข้ามาปุ๊บพอมันกระแทกเข้ามาเสร็จปุ๊บมันล้มลงไป หน้าขมำเลยนะ ในจังหวะนั้นอ่ะที่มันหน้าขมำอ่ะ ของบนโต๊ะพี่ไหวอ่ะมันค่อยๆตกลงมาตกลงมาตกลงมา
อืม
จนสิ่งสุดท้ายตกลงมามันคือตะกร้า
ครับ
ใส่พวกอุปกรณ์เครื่องเขียนตกแคร่ลงมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา
อา
สิ่งที่มันเห็นคือมันเป็นเท้าเปล่าที่มันลอยอยู่บน
โอ๊ย
อากาศ
ครับ
แล้วเริ่มเป็นถุงน่องเริ่มเป็นกระโปรงซึ่งจากหันหลังอ่ะมันค่อยๆหมุนมาแล้วเริ่มเห็นเป็นมือที่มันอืดแล้วแล้วคือเหมือนมือมันเกร็งอ่ะ
โอ๊ย
จนกระทั่งเงยหน้ามามันเป็นร่างของพี่ไหวที่อืดแล้วแล้วตาถลนออกมาแล้วลิ้นเดี๋ยวว่าลากออกมาแล้วอะแล้ว
อืม
จังหวะที่เขาหันเชือกอะมันหมุนมาพอดีอะแล้วมือเขาเกร็งเหมือนชี้หน้าแอนพอดีแล้วศพนั้นด่าไอแอนแบบเดียวกับที่แบบยืนด่าไอแอนก่อนหน้านี้เลย
ครับ อือฮึ
แอนมาทำอย่างนี้ก็คุยได้ไง แอนตกใจมากแอนตกใจขนาดที่ว่าคือท่าแตกฉี่แตกแล้วก็น็อกสลบไปตรงนั้นเลยพี่เนตร
เออ ครับ โอ้โฮ
ซึ่งตอนนั้นอะคือไอแอนแบบ คือมันเหมือนจอดับช็อต feel ไปเลยแอนมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งพี่เนตรคือตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง
ครับ
สองทุ่มครึ่งนั่นคือ ทางลุงรปภมาสะกิดเอ้ยหนู หนู มึงไม่กลับบ้านเนี่ยไอแอนก็สลึมสลือมา ปรากฏว่าไอแอนไม่ได้อยู่ในห้องพี่ไหวนะพี่เนตร มันยังนั่งอยู่บนโต๊ะของมันเองอยู่นอนน้ำลายยืดเต็ม
อา
นิยายของมันเลย
เออๆๆ
แต่สิ่งที่น่าอายกว่านั้นคือไอแอนนอนฉี่แตก
โอ๊ย
พี่เนตรไอทางรปภลุงรปภก็เฮ้ยน้ำอะไรเนี่ยบอกโอ้ยเป็นสาวเป็นนางมึงนอนยังนอนฉี่ราดอีกโอ้
ครับ
ไอแอนก็บอกโอ้ตายแล้วคราวนี้กูเป็นที่รู้จักกันทั้งออฟฟิศแน่นอนมาบอกลุงมีกางเกงให้หนูเปลี่ยนไหมลุงเขาบอกกูไม่มีให้มึงหรอกไอแอนก็รีบไปหาอะไรมาเช็ดไอพวกผ้าถูกคงถูกพื้นเนาะ
อืมๆ
ระหว่างที่ถูถูถูอยู่ เสียงที่คุณเคยมาพี่เนตรเสียงแป้นพิมพ์แก๊กแก๊กแก๊กมันเหมือนมันลืมไปเลยอะ
อืม
แล้วคราวนี้มันต้องมานั่งเที่ยวแล้วเฮ้ยไอสิ่งที่กูฝันกับสิ่งที่นี่ ตกลงเรื่องไหนเรื่องจริงวะแล้วกูลงไปเอากาแฟให้เขาหรือเปล่าวะคือมันคิดต่างๆนานานะพี่เน่นะจนกระทั่งระหว่างที่มันถูถูถูพื้นอยู่อะ
เออ ครับ
มันเป็นเสียงพี่ไหวที่ดังขึ้นมาแอน พอได้ยินเสียงคำว่าแอนเท่านั้นไอแอนขนลุกสู้เลยบอก
อืม
ไม่หรอก กูฝันนะกูฝันแอนไอแอนค่ะ เข้ามาหาพี่หน่อยไอแอนก็บอกว่าพยายามหาแฟ้ม แล้วก็มาปิดที่เป้าตัวเองคือมันลาดไปหมดแล้วนางก็เดินเงียบๆมาเลยนะเดินเข้ามาค่ะพี่ไหว ไอแอนก็มองไปที่โต๊ะทำงานพี่ไหวเฮ้ยไอแอนเอากาแฟขึ้นมาให้พี่ไหวจริงๆ
อา
แต่พี่ไหวยังไม่ได้กินกาแฟ
เออๆ
ระหว่างนั้นอ่ะมันก็แบบว่าเหมือนคือก้มหน้าแล้วก็คือแอบมองแบบว่าแอบมองพี่ไหวพี่ไหวก็ยังนั่งคีย์อยู่คีย์ไปก็บอกว่า แอน แล้วตกลงยังไงไอ้อินวอยไอแอนก็บอกว่า พี่เขายังไม่ติดต่อมาเลย พี่ไหวก็บอกหรอ ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ติดต่อมาก็ พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยตามเขาอีกรอบนึง
อืม อืม
ไอแอนคิดในใจเลยบอกแล้วทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่ 6 โมงเย็นวะเฮ้ยกูนั่งรอเพื่อ
อืม
เฮ้ยกูนั่งรอทำไม เป็นอีมาริสาคงจะให้กลับบ้านแล้วมันทำไมกูต้องมานั่งรอคือในใจมันก็คิดอย่างนี้นะเพราะมันก็อคติไปแล้วอะ
เออ
ระหว่างนั้นอะคือก็โอเคค่ะกลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะนางก็เตรียมตัวที่จะหันหลังกลับ พี่ไหวบอกว่าแอนเดี๋ยวก่อนไอแอนคราวนี้แบบ อะไรของกูอีกวะแล้วค่ะ พี่ไหวถามว่า แอนมีอะไรอยากจะคุยกับพี่ไหม
อืม
แอนมีอะไรอยากจะบอกพี่ไหมแอนรู้สึกยังไงกับการทำงานที่นี่ แอนโดนเพื่อนเอาเปรียบหรือเปล่าแอนสามารถบอกพี่ได้หมดเลยนะปัญหาที่แอนเจอหรือว่าแอนรู้สึกว่าแอนไม่ได้รับความเป็นธรรมต่างๆคำถามพวกเนี้ย มันเป็นคำถามที่แอนมันอยากได้ยินมาตลอดอ่ะ
เออ
มันเหมือนเป็นคำถามปลดล็อกอ่ะ
ครับ
ไอแอนมันก็บอกว่า เริ่มน้ำตาตกอ่ะมันเริ่มสะอื้นอ่ะก็บอกว่าแล้วบอกว่า หนูพูดได้เหรอคะพี่ไหว พี่ไหวบอกพูดได้สิทำไมพูดไม่ได้ล่ะเรามีสิทธิ์เท่ากันเฮ้ยเราพูดได้แล้วมันเหมือนมัน สิ่งที่มันอึดอัดมาตลอดแล้วมันเหมือนโดนเปิดออกมาไอ้แอนก็ปล่อยโฮเลยมันก็
อืม
คือพูดแบบฟูมไฟล์ไปพี่ไหวนั่งฟังอยู่ประมาณสัก5 นาที10 นาทีได้ แอนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงมึงฟูมไฟล์ให้เสร็จแล้วมึงค่อยเล่าให้กูฟังทีเดียวกูฟังมึงไม่รู้เรื่อง แอนมันก็บอกว่าเหมือนมันก็เหมือนแอบขำมันก็บอกว่าโอเคมันก็บอกว่าเริ่มสะอื้นแล้วนะมันก็เริ่มเก็บอาการเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ค่อยๆเล่าว่าเฮ้ยตั้งแต่มันทำงานมา มันเจอปัญหาอะไรเฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่า ไม่เห็นหัวมันเลยวะไม่ให้เกียรติมันเลยวะทำไมโยนงานมานู่นนั่นนี่ พี่ไหวเขาเลยแบบว่ามองในอีกมุมนึงของเขานะเขาเลยบอกว่าแอน แล้ว พี่ถามมึงจริงๆนะ อ่ะช่วงแรกๆอ่ะที่เขาโยนงานมาให้มึงอ่ะงานต่างแผนกเนี้ย มึงทำอ่ะทำได้ป่ะทำไม่ได้แต่แล้วหลังๆอ่ะจนถึงทุกวันเนี้ย ก็ได้นะคะก็เคลียร์ได้หมดก็ complete หมดนะคะ แล้วทำไมไม่คิดอ่ะว่าเราได้ skill เพิ่มขึ้นเราสามารถทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง
อืม
เราถือว่าเราทำงานอย่างมีคุณภาพนะไอ้แอนก็ว่ะทำไมกูไม่มองมุมนี้วะแล้วมันมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่แอนมันคาใจกับพี่ไหว
อืม
มาก ในเรื่องที่บอกว่ามันจะคิดอยู่ตลอดว่าพี่ไหวอะให้ท้ายมาริสาตลอดนั่นคือ มันประมาณเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา พี่ไหวให้ไอ้เจ้ามาริสาพิมพ์รายงานการประชุมพี่เนตรแล้วไอ้มาริสา มันพิมพ์แบบว่าคือตัวอักษรผิดหมดทั้งหน้าเลยคือตกหล่นมากนู่นนี่
อืม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคสามึงไม่ต้องทำละเดี๋ยวกูให้แอนทำก็เลยบอกว่าแอนพิมพ์รายงานการประชุมพี่หน่อยพี่รีบไอ้แอนพิมพ์ไปผิดแค่2ตัวอักษรไอ้แอนโดนด่าเช้าด่าเย็น3 วัน 3คืนติดอ่ะ
อืม อืม
ไอ้แอนมันรู้สึกว่าบอกเฮ้ยทำไมมึงรักลูกเราไม่เท่ากันวะทำไมต้องบอกว่ายกหางอีมาริสาอย่างเดียววะ พี่ไหวเขาก็หัวเราะมาเขาบอกว่าแล้วตั้งแต่นั้นมึงเคยพิมพ์ผิดอีกเลยปะล่ะ ไอ้แอนก็ไม่เคยอะค่ะเพราะหนูโดนพี่ด่าเช้าด่าเย็นขนาดนั้นหนูก็ไม่กล้าพิมพ์ผิด
อืม อืม
ก็ดีแล้วไงก็เนี่ยมึงก็ไม่เคยผิดอีกเลย ก็เพราะรู้ไงว่าคือใครทำงานได้ใครทำงานไม่ได้งั้นมึงลองคิดดูดีๆนะถ้าวันใดวันหนึ่งบริษัทมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือใดๆก็ตามแต่แล้วต้องคัดคนออกอ่ะ มึงคิดว่าตัวมึงกับอีสา เขาจะเอาใครออกก่อนอ่ะมึงลองคิดดูแอน
อืม อืม
ไอแอนก็เริ่มคิดตามอ่ะเออว่ะ ทำไมกูไม่คิดมุมนี้มันก็เหมือนแบบว่ามันเคลียร์ใจหมดอ่ะมันก็แบบเริ่มเขินแล้วก็หนูขอโทษพี่หนูขอโทษที่หนูคิดแบบว่า
ครับ
หนูคิด ไม่ถึงเองหนูคาดไม่ถึงเองหนูไม่ได้คิดมุมของพี่หนูไม่ได้คิด
อืมอืม
มุมอื่นเลยหนูคิดในมุมของที่หนูโดนกระทำอย่างเดียวขอบคุณค่ะนางก็พูดไปในระหว่างนั้นนะพอนางพูดนางเหมือนรู้สึกสบายใจ นางก็เริ่มมันจะเงยหน้าแล้วก็จะหนูจะกลับบ้านแต่สิ่งที่มันเห็นคือ พี่แอนวางมือจากแป้นพิมพ์ แล้วเหมือนแบบว่าคือถอดเสื้อนอกออก แล้วเหมือนเขาก็สบายใจอ่ะเหมือนเขาได้เคลียร์ใจกับไอแอนอ่ะเขาก็เริ่มเสยผมเสร็จปุ๊บ เขาเริ่มถอดรองเท้าพี่เนตร แล้วเขาก็เหยียบขึ้นไปบนเก้าอี้
เอ้ยเอ้ย
แล้วก็เหยียบขึ้นมาบนโต๊ะทำงานไอ้แอนคราวนี้มันเริ่มไม่กล้ามองมันก็มองต่ำแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเหมือนเดจาวูพี่ของบนโต๊ะเริ่มหล่น
โอ้ย
แก แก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  จนช็อตสุดท้ายมันคืออ่างเดียวกันคือตะกร้าใส่พวก ไออุปกรณ์เครื่องเขียนหล่นแรกลงไปอ่ะและแอนก็เงยขึ้นมามันเป็นร่างของพี่ไหวที่อยู่ว่าคือกระตุกลงมาแล้วอ่ะกับห่วงอ่ะแล้วก็ดิ้นดิ้นให้แอนมันดูอ่ะ
อื ม ครับ
แล้วแอนมันก็ช็อกค้างอยู่อย่างนั้นนะแล้วเหมือนพี่ไหวใช้แรงเฮือกสุดท้ายพี่เน่เข้าใจว่าเขาเอานิ้วสองเอามือสองข้างแล้วจิกเข้าไปที่แบบว่าที่เชือกที่ลังคออยู่อ่ะ
เออเออเออ
แล้วเพื่อที่จะดึงตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงให้ตัวเองมีเสียงที่จะพูดอ่ะกูรักพวกมึงนะแอนอีสามึงรู้ไหมว่ากูรักพวกมึง
ครับ อืม
แล้วเขาก็พูดคำประโยคสุดท้ายว่าเขาอ่ะ เซ็นเพื่อว่าโปรโมทให้แอนอ่ะ เป็นรองผู้จัดการให้ทดลองงานแล้วก็ปล่อยร่างตัวเองแล้วก็ดิ้นแล้วก็ท่าแตกลงมาต่อหน้าไอแอนอย่างนั้น
โอ้ ย โอ้
อีแอนช็อกคาตรงนั้นเลยเหมือนกัน
ครับ
ตื่นมาอีกทีนึง7 โมงเช้าพวกพนักงานที่มารอบเช้าแล้วก็พวกแม่บ้านอ่ะต้องหิ้วไอ้แอนออกจากห้องพี่ไหว
อืม
ไอแอนตื่นขึ้นมาอีกทีคือคนเขาปฐมพยาบาลไอแอนก็ผวา มีใครช่วยพี่ไหวยังแบบก็คือว่าพยายามถามหาพี่ไหวพี่ไหวเขาผูกคอตายนู่นนี่ทุกคนบอกว่าแอนมึงใจเย็นๆสภาพไอแอนคือหัวเหินนี่กระเซาะกระเซิงคือหัวตั้งชี้วิหัวโดดทีเดไปเลยอ่ะ
เออเออเออ
ไอ้สาก็เดินมาแบบว่าเดินแบบอ่ะแอนยังไงก็บอกมึงพี่ไหวผูกคอตาย แล้วแม่จนแม่บ้านบอกแอนใจเย็นใจเย็น พี่ไหวเขาตายไปตั้งแต่วันแรกที่มึงลาพักร้อนแล้ว
โอ้โห
ไอแอนมันก็บอกว่าฮะ
อืม
แล้วทำไมกูไม่รู้อ่ะก็บอกทำไมไม่มีใครบอกกูอ่ะนู่นนี่อีสาตอบมาเลยบอกขนาดงานศพกูยังไม่ไปเลยกูไม่ใช่ญาติเขากูไม่ใช่อะไรกับเขามากมายมึง แล้วถามหน่อยด้วยถ้าเกิดว่ากูบอกมึงหรือใครบอกมึงมึงจะรีบแหกมาจากไอ้นี่เหรอบ้านต่างจังหวัดมึงมางานเขาเหรอมึงจะมาช่วยงานเขาไง
โอ้
อีแอนอึ้งกับคำตอบอ่ะ
ครับ
แต่คืออย่างน้อยๆคือมันควรจะมีคนบอกแต่อย่างที่บอกอ่ะ แอนมันเป็นคนที่ไม่มีตัวตนในออฟฟิศอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ทุกๆเรื่องในออฟฟิศแอนจะเป็นคนที่รู้คนสุดท้ายอ่ะ
ครับ โอ้
แล้วคำสั่งของพี่ไหวอ่ะเขาส่งยื่นเรื่องให้แอนอ่ะประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแล้วก็อนุมัติจริงๆว่า
อืม
ให้แอนได้โปรโมทเป็นรองผู้จัดการก็คือทดลองงานอีก3 เดือน
ครับ
นั่นแหละไอแอนก็อยู่จนครบแบบว่าครบ3 เดือนจนโปรโมทงานแล้วก็บอกว่าเป็นรองผู้จัดการได้ตำแหน่งรองผู้จัดการอะมันถึงลาออกมา
อืม
และสาเหตุที่พี่ไหวอะเสียชีวิตอะใช่เขาผูกคอตายในที่ทำงานจริงเพราะว่าหนึ่งคือเขาโตมากับ บริษัทนี้ตั้งแต่บริษัทที่บอกว่ายังไม่แยกเป็นแผนกอะไรพวกเนี้ยเขาปลูกปั้นเองแล้วค่อยๆแยกเป็นแผนกแผนกจัดระบบเอง
อืม
จนวันหนึ่งบริษัทมันโตอะ ทางเจ้าของอ่ะเขาที่มองว่าพี่ไหวเขา handle ไม่ได้ไงเขา handle มันเกินมันล้นมือเขาแล้วอ่ะ
ครับ
เขาก็จะเริ่มหา manager มาคุมในแต่ละแผนกแล้วเหมือนพี่ไหวเขาก็ไม่อยากจะให้อ่ะเขากลัวแบบว่าเอ้ยจะทำไม่ได้อย่างที่เขาทำหรือเปล่าคือเขาห่วงไปหมดทุกอย่าง
อืม ครับ
และอย่างที่สองปัญหาส่วนตัวเขาได้แฟนเด็ก แฟนเขาก็คือไปมีเมียน้อย
อืม
ทิ้งเอาทั้งบ้านเอาทั้งรถแล้วก็ทิ้งหนี้บัตรเครดิตหนี้นอกระบบอะไรพวกเนี้ยให้พี่ไหวหมดเลย
ครับ
สิ่งที่พี่ไหวทำได้พี่ไหวใช้ชีวิตอยู่ที่ทำงานที่เนี่ยมากกว่า8 ชั่วโมงอะมากกว่าอยู่บ้านตัวเองอะ
อืม
จนเขารู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนเป็นที่ที่สุดท้ายของเขาอะ
ครับ
เขาก็เลยเลือกที่จบชีวิตที่นี่อะพี่เน
โอ้โห
นี่แหละ
พีคในพีคนะน้องหยก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นเลย
ครับ
เรื่องนี้จบแล้วถูกไหม
ครับผม
เออคุณสา ใจร้ายมากนะ
คือเหมือน
เออ
คือเหมือนเป็นคนอัธยาศัยดีนะแต่จริงๆคือเขาไม่เอาใครเลยอะ
เออหมายถึงว่าให้เขาอยู่รอแล้วเขาก็ทิ้งไป
อืม ใช่
ให้คุณแอนอยู่คนเดียวแล้วก็ทั้งที่ไม่รู้ว่ามีใครเสียถึงว่าให้อยู่เป็นเพื่อนเนื่องจากกลัวนี่เอง
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
โอ้โห ในฝันก็น่ากลัวแล้วอันนี้ไปเจอเรื่องจริงอีกแล้วก่อนที่เขาจะเสียเนี่ย
ครับ
เหมือนเขาพูดทิ้งท้ายไว้กูไม่ได้เกลียดมึงนะกูรักมึงมากกว่า เออแล้วก็พูดเป็นแง่คิดว่าที่ทำงานหลายอย่างเนี่ยมันเป็นผลดีตรงที่ว่าเราจะได้รู้หน้างานหลายๆหลายๆอย่าง
ใช่ หลายอย่างใช่
เออ เฮ้ยเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกกับสิ่งที่เกิดขึ้นสุดท้ายพอน้อง ได้ทำงานไป3 เดือนได้เป็นรองผู้จัดการแล้วก็ลาออกเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อได้บอกไหมว่าออกสาเหตุไหนอะไรยังไง
คือเขาอยู่ไม่ได้อ่ะคือเขาบอกว่าคือเขาจะได้กลิ่นน้ำหอมของพี่ไหวตลอด
อืม อืม
เหมือนพี่ไหวเขายังไม่ไปไหนอ่ะเขายังอยู่ที่นี่อยู่อ่ะพี่
เออ โอ้โห ด้วยความผูกพันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็รักเรื่องปัญหาส่วนตัวก็เกิด ทำให้ตัวเองกดดันจนสุดขีดเนาะแล้วก็
ใช่ ครับ
เสียชีวิตในห้องทำงานเลย
ครับ
โอ้โห เฮ้ยเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกมากเลยน้องหยกกับสิ่งที่เกิดขึ้นภาวนาให้มันเป็นแค่ฝันนะตอนแรกอะ แต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องจริง
เฮ้ย ครับ
อือหือ เอาละฮะน้องหยกก็นำเรื่องราวมาฝากกันเรื่องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรฟังตอนแรกแต่สุดท้ายมันพีคมากกับสิ่งสิ่งนี้
ครับ
เออนะฮะนี่ก็ฝากถึงคนที่ทำงานออฟฟิศหลายๆคนเหมือนกันนะบางครั้ง
ครับ
อาจจะเองดูตัวเองว่าเฮ้ยทำงานหนักเกินไปโน่นนี่นั่นนะแต่บางครั้งเจ้านายเขาก็เล็งเห็นนะว่าตัวเองเนี่ย
คือเขามองทุกคนนะหัวหน้างานนะเขามองทุกคนคือเขาต้องเข้าหาเด็กทุกคนไม่ใช่เด็กทุกคนเข้าหาเขานะเขาพยายามปรับตัวให้อ่ะเด็กคนเนี้ยเป็นประเภทอย่างเงี้ยอ่ะฉันก็ต้องบอกว่าปรับตัวให้ต้องเข้ากับมันเพราะไม่งั้นฟันเฟืองของบริษัทอ่ะมันไปไม่ได้ไง
เออ อืม ใช่ใช่ใช่เออนะฮะเหมือนที่เขาบอกแหละเราทำได้หลายตำแหน่งกับคนที่ทำตำแหน่งเดียวถ้าบริษัทมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องเอาคนที่ทำหลายตำแหน่งอยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ เอาละฮะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะที่นำมาเล่าสู่กันฟังน้องหยก